สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ชัดทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้น่าสนใจนะครับชัดทุกประเด็นมาพูดคุยเรื่องของงูนะครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังมีการพูดคุยกันไม่ตกนะครับเรื่องของงูที่ปรากฏว่าไปมุดตัวผ่านชักโครกหรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือโถส้วมและปรากฏขึ้นมานะครับแล้วก็มาฉกกัดที่อวัยวะเพศของผู้ชายคนหนึ่งจนเลือดเนี่ยนะครับสาดกระจายเต็มไปหมดแล้วก็มีการนำตัวส่งไปโรงพยาบาลแต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับเป็นประเด็นพูดคุยหลังจากนั้นมาก็มีงูนะครับโผล่ขึ้นไปในโถส้วมหรือแม้กระทั่งอยู่ที่บริเวณที่มันไม่ควรจะอยู่นะครับมากมายหลากหลายชนิดเหลือเกินนะครับ เป็นที่น่ากังวลของคนในกรุงเทพมหานครรวมถึงคนไทยทั้งประเทศก็น่าจะวิตกกังวลในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับชัดทุกประเด็นวันนี้นะครับเชิญเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความชำนาญนะครับเรื่องนี้เรื่องของงูมาพูดคุยกันแล้วก็วันนี้เรามีงูให้ดูด้วยนะครับว่าชนิดไหนเป็นอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็งูแต่ละชนิดเป็นอย่างไรมีพิษหรือไม่มีพิษถ้าเกิดถูกกัดควรจะทำอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องนี้แขกรับเชิญของเราสองท่านนะครับท่านแรกเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการนะครับจาก10ตำรวจพินโยพุทธพินโยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อีกหนึ่งท่านนะครับคุณผู้ชมครับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับสถานีดับเพลิงลาดยาวปฏิบัติงานนะครับคุณสุรพงษ์สืบชัยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ทั้งสองท่านเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันก็คือดับเพลิง
ดับเพลิงครับนักดับเพลิงแหละครับใช่ครับ
199 นั่นเองแล้วเกี่ยวข้องกับงูยังไงครับ
ครับ จริงๆงานภารกิจของเรานอกจากงานที่เกี่ยวกับเรื่องดับเพลิง
ครับ
งานสาธารณภัยต่างๆนะครับมันเป็นงานที่แตกแขนงออกมาเป็นงานบริการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งได้รับแจ้งจากประชาชนจำนวนมาก
ครับ
นะครับให้มาร้องขอว่ามีสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านจริงๆไม่ว่าเฉพาะงูจริงๆมีสัตว์เลื้อยคลานประเภทอื่นด้วยเช่นตัวเงินตัวทอง
ครับ ครับ
นะครับการกำจัดสัตว์ปีกที่มีพิษเช่นผึ้งต่อแตน นะครับซึ่งอันตรายต่อหัวเสืออย่างนี้ครับผึ้งเนี่ยครับนะครับตลอดจนงานบริการกรณีที่ฉุกเฉิน
ครับ ครับ
นะครับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมว นะครับหรือสุนัขนะครับไปถูกเหล็กเสียบนะครับเล่นกันบนหลังคาโดนเหล็กเสียบนะครับเรียกเราอุปกรณ์ที่เป็นมีเครื่องมือในการกู้ภัยเอามาทำการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
แล้วนำส่งคืนเจ้าของแล้วก็ส่งโรงพยาบาลอีกทีหมาจะไปติดเอาหัวไปซุก
โอ้
ที่รั้วบ้านหรือเป็น
ครับ
ขาเก้าอี้อะไรพวกนี้ออกไม่ได้แจ้งเรามาเรามีอุปกรณ์เข้าไปช่วยครับ
ครับ อ๋อหมายความว่าทำหมดเลยตั้งแต่ดับเพลิงช่วยเหลือจับงู
ครับ ทุกอย่าง
หมาแมวสุดอะไรหมดเลย
เยอะแยะครับงานทุกอย่าง cover ทั้งหมด
ทำได้ทุกอย่างมา
ทุกอย่างครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ผม10 กว่าแล้วครับ
คุณวินโย ครับ 10 ปีกว่าคุณสุรพงษ์กี่ปีแล้วครับ
15 ขึ้น ครับ
3 ปีครับ
3ปี ไปจับงูมาแล้วเยอะไหมครับคุณสุรพงศ์ก่อน
แทบทุกวันครับ
โอ้
ก็เจอ
ภารกิจเยอะ
ครับภารกิจ
ทุกวันครับ
งูเนี่ยนะครับทุกวัน
ครับไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพมหานครงูเยอะจริงๆค่อนข้างที่จะเยอะ
โอ้โห
นะครับ
เอาสถิติก่อนเลยดีกว่างูที่จับกันแต่ละวันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่ต้องแยกเป็นเขตก่อนไหมหรือว่ามันจะมีสถิติรวม
ครับ มันจริงๆสถิติเป็นสถิติรวม
ครับ
นะครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับสูงที่สุด
สูงที่สุดต่อเดือนน่าจะเป็นหลักพันเหมือนกัน
โอ้
นะครับแต่หลักๆคราวนี้เราต้องชี้แจงนิดนึงงูที่สร้างปัญหาให้กับพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับเพราะจริงๆมันมีการเรื่องของการขาดสมดุล
ครับ
นะครับต้องนำเรียนก็คืองูที่พบปัญหามากที่สุดในขณะนี้ก็คืองูเหลือม
งูเหลือม
งูที่มีปัญหาอยู่
อืม
นะครับงูเหลือมซึ่งเป็นงูที่เขาออกไข่จำนวนมาก
อืม
นะครับแล้วอยู่ในกรุงเทพมันขาดสมดุลตรงที่ว่าไม่มี
ครับ
สัตว์หรือสิ่งใดที่ไปควบคุมปริมาณฉะนั้นเขามีการแต่ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
สูงขึ้น
หมายความว่าโดยปกติแล้วจะมีสัตว์ไปควบคุมปริมาณคืออะไรครับคือตัวอะไรครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง อย่างเช่นถ้าอยู่ในป่าอาจจะเป็นงูที่กินงูด้วยกันเช่นงูจงอางหรืออาจจะเป็นหมูป่า
อ๋อเขาก็จะมากินไข่
ใช่ใช่เขาก็จะควบคุมคือไม่ให้สัตว์ชนิดนี้งูเหลือมเนี่ยงูชนิดนี้มาก
ครับ
พอในกรุงเทพไม่มีเขาอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร
อ๋อ
ทำให้เกิดปัญหาซึ่งมันออกลูกแบบค่อนข้างที่จะออกไข่เยอะแล้ว
ครับ
อดอัตราการรอดและการเจริญเติบโตเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เกือบ 100% ฉะนั้นเขามีแต่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ครับผม
งูเหลือมกับงูหลาม ถูกไหมครับมีสองสายพันธุ์
ครับ มีสองชนิดครับสองสายอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
วิธีที่เราจะสังเกตยังไงครับ
อันดับแรกจริงๆแล้วดู ส่วนใหญ่เอางี้ดีกว่าเกือบจะ 100% เป็นงูเหลือม
อืมอืม
จะมีสมมติ100เนี่ยจะมีงูหลามอยู่ประมาณแค่ 5% ครับมีงูหลามแค่
ครับ
5% ที่เป็นงูหลาม
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมต้องดูข้างล่างไปด้วยนะครับเพราะว่ามีงูอยู่ในรายการแล้วด้วย
ดูว่า <laughs> มีใช่ฮะเพราะว่าเป็นงูที่นำมาร่วมรายการที่งูที่เราจับมา
นะครับ โอเค งูเหลือม
ครับ
ปกติแล้วจะออกไข่ประมาณเท่าไหร่ครับ
30-50 ครับโดยทั่วไปเฉลี่ยอาจจะมากกว่า
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับขนาดของแม่
30-50 ตัว
จริงครับเยอะมากคิดดูว่าถ้า 30 ถึงแม่เดียว2แม่ ใช่ไหมครับ 10 แม่20แม่นะครับจะเยอะขนาดไหน
โอ้โห แล้วโดยปกติเขาอยู่ที่ไหนครับ
ปกตินะครับพึงอาศัยพื้นที่ของเราต้องนำเรียนนิดนึงกรุงเทพมหานครจริงๆเป็นแหล่งพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่แต่โดยรอบบริเวณซึ่งพื้นที่มีพื้นที่สลับเป็นพื้นที่ว่าง
ครับ อืม
นะครับก็จะมีพื้นที่ป่าซึ่งเป็นโพรงเขาสามารถหลบซ่อน
ครับ ครับ
อยู่อาศัยได้แม้จริงๆชุมชนก็สามารถอยู่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเรามีซอกตึกที่มันมีการทรุดตัว
อืม ครับ
งูสามารถหลบซ่อนเข้าไป นะครับ
ครับ
หลบซ่อนไปอาศัยแล้วก็ทำการออกไข่ได้
อืม
เช่นกัน
ครับ
ครับผม
นี่คืองูเหลือม
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอย่างนี้ไปดูไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวให้คุณ พี่ทั้งสองท่านเนี่ยแนะน
ครับเอาดูงูแสงอาทิตย์กันครับ
ำมีงูอะไรบ้าง
ไล่ อันนี้คืองูแสงอาทิตย์เป็นงูที่เป็นประเด็นล่าสุดในเรื่องของการที่เข้าไปอยู่ในห้องน้ำที่ขึ้นจากชักโครกเข้าไปอยู่ห้องน้ำ
ครับ อ๋อ ครับ ไอ้งูนี้ก็อยู่ในชักโครกเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยงูเหลือมชักโครกเนี่ยนะครับไปดูงูกันก่อนในรายการของเรา
ได้ ครับ ครับ ครับซึ่งจริงๆเนี่ยคนเข้าใจว่างูชนิดนี้ใช่
เอานี่จับได้เหรอ
จับได้ครับไม่มีพิษครับ
ครับเป็นงูที่มีพิษเข้าใจคนเข้าใจอยู่เก่าก็คือว่าโดนกัดปุ๊บดวงอาทิตย์ขึ้นงูคนจะเสียชีวิตซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดครับเขาเป็นงูที่นิสัยไม่ก้าวร้าวเลย จริงชอบอยู่ที่ชื้นจะพบเนี่ยนะฮะบริเวณห้องน้ำ นะครับเขามีพื้นที่ที่เขาเป็นลักษณะเฉพาะอยู่ชอบอยู่ที่ชื้นอยู่บริเวณห้องน้ำ
อ๋อ ครับ
กินพวกคังอึ่งอ่าง นะครับพวกนก นะครับโดยแล้วก็กินงูด้วยกันด้วยนะครับ
โอ้โห ฉกได้ไหมครับนี่
ไม่ครับไม่มีอาการครับเล่นได้
ไม่ฉกครับ
คือ
มันงูปกติไม่มีอะไรครับ
อ๋อเล่นได้แต่ว่าไม่แนะนำ
ปกติแต่จริงๆก็ไม่แนะนำนี่คือบอกไว้ก่อนนี่คือ
ไม่แนะนำครับ
ครับ
เป็นคือเรารู้จักละงู
คืองูแสงอาทิตย์ถ้าสมมติเจอลักษณะแบบนี้อะไรเป็นจุดสังเกตว่าเป็นงูแสงอาทิตย์
โดยพฤติกรรม ครับ สีครับ
สีเลย
สีครับสีเขาค่อนข้างจะเป็นรุ้งพอสะท้อนแสงปุ๊บจะเป็นรุ้งเจ็ดสีที่ตัว
อ๋อ
นะครับหัวค่อนข้างเป็นท้องสีขาวถูกต้องครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยครับ
ที่เราเห็นแวบๆแวบๆครับถ้าเจอแบบนี้เป็นงูแสงอาทิตย์
ครับผมไม่มีพิษ
ไม่มีพิษ
นะครับ ก็คืออันตรายไม่มีแน่นอนสบายใจก็อย่าดีกว่าก็คือคำว่า
แต่คนทั่วไปคงตกใจแน่ละโผล่ขึ้นมาจากโถส้วม
คนเขาจริงๆว่าเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะงูมีพิษไม่มีพิษได้
ครับ
นั่นแหละสำคัญจริงคือในเรารู้ในลักษณะของเราที่เป็นเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเชิญพี่ทั้งสองท่านมาให้ความรู้อันนี้คืองูแสงอาทิตย์
ครับ ครับ ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่มี
ครับ
ไม่มีพิษ
อันตราย
ใช่ครับ
ครับ
ไม่มีพิษ
เอ๊ะทำไมคนถึงเข้าใจว่ามันมีพิษ
มันเป็นตำนานครับคนไทยจมปักอยู่กับความเชื่อเป็นการบอกต่อกันปากต่อปาก
อืม ครับ
เล่าสู่กันฟังต่อกันมา
อืม
ฉะนั้นงูเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีประโยชน์กับ ระบบนิเวศอย่างเช่นชนิดนี้กินหนูเช่นกัน
ครับ
พอสมัยนี้แมวเป็นไงครับเดี๋ยวนี้เขาทานอาหารเม็ดละเจอหนูกรุงเทพตัวใหญ่ๆซึ่งไม่ได้ละ
ครับ
กลัวละ
กลัวเลย
นี่ครับนี่สามารถที่จะควบคุมปริมาณหนูในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้
อ๋อเนี่ยนะครับกินหนู
มีประโยชน์ครับจริงๆเขามีประโยชน์นะครับอย่าไปคิดว่า
เอาไปปล่อยไว้ที่บ้าน
อย่าจริงๆปล่อยจริงๆถ้าเราสามารถเรียนรู้และเข้าใจเขานะครับมันเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคครับไม่ทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ครับ อืม ครับ
เป็นเรื่องที่ดี
อ่ะ เข้าประเด็นถ้าสมมุติเจองูลักษณะนี้ ก็ไม่ต้องกลัว
ครับไม่ต้องกลัวครับโอเคถ้าเราจำได้ว่านี่คืองูแสงอาทิตย์
เพราะฉะนั้นความจำไปสีมันจะเป็นเหมือนสีรุ้งๆถ้าเกิดสะท้อนแสงไฟเอาไฟฉายไปส่องปุ๊บมันจะวับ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 เป็นรุ้ง
เป็นรุ้งครับเป็นรุ้งอยู่ในที่ชื้นครับผม เห็นเลยเป็นรุ้งเลยครับสวยงามครับครับผม
สีงูแสงอาทิตย์
จบต่อไปดูก้นที่ก้นดูที่งูสองหัวกัน
ครับผม งู
ชนิดต่อไปครับ
คืองูอะไรครับ
ก้นขอบก้นขอบ ครับ มันจะเป็นงูที่คู่กันครับอยู่ในพื้นที่ชื้นครับผม
แล้ว ปิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับ
เอาออกมาได้ นะครับ
ลักษณะคล้ายกัน
นี่ครับงูลักษณะที่คล้ายๆกันที่เข้าใจแต่จุดเด่นเนี่ยตรงที่ว่าเขาเป็นงูที่คนเข้าใจว่ามันเป็นงูสองหัว
ฮะ
นะครับเวลาปฏิกิริยาที่เขามีปฏิกิริยาในการที่ป้องกันตัวเนี่ยคือตัวเขาจะแบนลง
อ๋อ ครับ
นะครับเขาจะยกด้านหางขึ้น
แหม ผมตกใจ
คนเข้าใจเนี่ยอย่างเราเมืองไทยไม่ออกยังไม่เข้าใจว่าไหนหัวไหนหาง
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วคือด้านหางก็คือด้านที่ยก
อ่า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 อา อ๋อเขาจะชูทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับมันเป็นพฤติกรรมของงูในการที่จะแสดงในการที่จะป้องกันตัว
นี่ก็ชูนี่ก็ชู และ อันนี้คืองูอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
งูก้นขบครับ
งูก้นขบ
หรือชาวบ้านชอบเรียกงูสองหัว
อ๋องูก้นขบหรืองูสองหัวมีพิษไหมครับ
นะครับ ครับ เป็นงูที่ไม่อันตรายไม่มีพิษครับ
ไม่อันตราย
ไม่มีพิษเช่นกัน
แต่มันก็กัดเหมือนกันไหม
มีครับก็มีกัดครับแต่จริงๆกัดแล้วก็คือเป็นงูที่ไม่พิษก็คือซึ่งมันก็ไม่มีอันตรายต่อคน
ถ้าสมมติงูจะชนิดนี้จะกัดจะเกิดจากอะไรเขาตกใจเหรอครับ
ตกใจครับงูทุกอย่างคือปฏิกิริยาบอกงูทุกชนิดเกิดจากการตกใจ
อื
การป้องกันตัวทั้งสิ้นทุกชนิดครับไม่ว่าจะมีพิษไม่มีพิษเราต้องทำความเข้าใจกับงูนิดนึง
ม ครับ ไอตัวนี้กินอะไรเป็นอาหารครับ
จริงๆแล้วพวกนี้กินงูกินงูเหมือนกันแล้วก็กินกบกินอึ่ง
อ๋องูกินหมู
นะครับกินหนู
อืม
ครับกินนก
ครับ
พวกนี้กินได้เหมือนกันครับ
กินได้เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอะไรปลอดภัย
ถ้าเจอแบบนี้ก็
เจอแบบนี้ก็โอเค
โอเค
ก็โอเคครับถ้ายกหางปุ๊บก็คือไม่ต้องไปตกใจมันก็โอเครู้กันว่าโอเคว่าเขาเป็นงูที่ไม่อันตรายไม่มีพิษ
ไม่ต้องตกใจ อ๋อ งู งูหรือว่างูสองหัวที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ใช่ครับงูสองหัวครับ
ครับ
ต่อไปมาดูที่เขียวพระอินทร์
โอ้
ครับงูชนิดนี้
อันนี้ไม่น่าจะปล่อยได้
เป็นงู
ครับ
ไม่ได้ครับอย่าออกมันไวครับแล้วก็
มันไวครับ ไว
อ๋อเหรอครับ
กัดทันทีครับก็คือไม่เป็นมิตรต่อคนแน่นอน
อืม อุ่นโอ้โห
<laughs> นี่นะครับความตกใจของงูปฏิกิริยาการตกใจ
ผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
ถ้าผมสมมุติผมไปจับงูผมรับแจ้งว่าโอเคว่าอยู่คอนโดชั้น 4สิ่งที่ผมวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาได้ทันทีก็คืองูชนิดนี้
ครับ อืม ครับ อ๋อทำไมอะครับ
ทำไมเข้าใจไหมครับงูชนิดนี้มันเป็นงูต้นไม้
อ๋อ
นะครับเป็นงูต้นไม้แล้วชอบมากโดยเฉพาะที่ไปจับเนี่ยหลายๆคนอย่าคิดว่าอยู่ในห้องน้ำอย่างเดียวนี่คืองูที่สามารถเข้าไปในห้องนอนได้ เข้าไปอยู่ในแอร์
ฮะ
ครับแอร์เรานะครับ air condition ที่เราใช้ครับที่อยู่ด้านในที่เป็นตัวที่เป็น
คือบ้านใครมีต้นไม้อยู่ใกล้ๆแอร์เนี่ยระวังไอ้ตัวนี้เลย
ครับ ระวังให้ตัวนี้ครับเขาเข้าได้
โอ้
เขามาจากต้นไม้เขามาบางทีจากท่อที่ขึ้นมาเพราะว่าแอร์ทุกบ้านจะมีท่อที่เป็นท่อน้ำทิ้ง
ครับ
ท่อประมาณ2หุ่นสีเทา
อืม
เวลาเปิดน้ำปุ๊บน้ำจะหยดจากความชื้นนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ ครับอืม
จุดนี้แหละครับพอเวลาเราเปิดแอร์เราไม่ได้เปิดแอร์ตลอดฉะนั้นมันมีการหยุดพอหยุดปุ๊บน้ำไม่ไหลเขาจะสวนขึ้นทันทีแล้วไปอยู่คอยเย็นพอแล้วเราเปิดแอร์ปุ๊บเจอบางตัวอยู่ในมอเตอร์แอร์ก็จะตีกับมอเตอร์แอร์กุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วก็ดีดออกมา
อืม ครับ อ๋อ อืม
ตามบานเปิด
ไม่ตาย
ของแอร์ไม่ตายครับแต่เราจะตกใจเพราะเรานอนอยู่ด้านล่าง
โอ้
<laughs> จะดีดมาหาเรา
เพราะฉะนั้นเจองูตัวนี้งูอะไรนะฮะแสงพระ
ไม่ใช่ครับงูเขียวพระอินทร์
เขียวพระอินทร์
งูเขียวพระอินทร์
ครับเขียวดอกหมากนะครับ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
อย่ากับมันยุ่งแต่โอกาสที่จะเจอมันมีครับแต่ให้ระวังไว้ให้บอกไว้ก็คือเป็นงูที่ไม่อันตราย
ครับ
นะครับก็ระวังไว้นิดนึงคือแต่เป็นงูที่ไม่อันตราย
อ๋อไม่อันตราย
ไม่อันตรายครับ
คือกัด
กัดแต่ไม่อันตรายครับใช่ครับไม่อันตราย
ไม่มีพิษ อ่ะเป็นงูไม่มีพิษ
ครับผม
แต่ว่ามันไวนะเออมัน
ไวครับไวมากครับปฏิกิริยาเข้าฉกทันทีครับ
ไวมากไวมาก
โอ้โห
ไวมาก
แม่สุดยอดจริงๆอ่ะตัวต่อไป
ครับผมต่อไปเอาทั้งสองชนิดมาคู่กันเลย นี่ครับเป็นงู2ชนิดที่กรุงเทพมหานครที่ควรระวังที่สุด
ครับ
ครับเริ่มตั้งแต่เอาตัวไหนก่อนให้เลือก
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับเขียวๆคล้ายๆกัน
ตัวนี้ก่อนเป็นงูอยู่ในกลุ่มเดียวกับงูเขียวพระอินทร์
ครับ
ชนิดนั้นเก่งเอาเขียวพระอินทร์ขึ้นมานิดนึง นะครับเพราะคำว่าสีเขียวเนี่ยคนบางทีแยกแยะไม่ออก
อืม
นะครับว่าชนิดไหนเนี่ย
คือเห็นเขียวๆเหมือนกันเนี่ยเป็นงูเขียวไว้ก่อน
มันอันตรายอันไหนไม่อันตราย
เป็นเขียวงูเขียวไว้ก่อน
ก็ตีว่าเป็นงูเขียว เห็นพิธีกรเห็นจุดแตกต่างไหมครับ ชัดเจนเขามีจุดแตกต่างเวลาเราดูงูเราดูที่การจำลักษณะงูแต่ละชนิดครับ
เดี๋ยวนะผมขอจับ ครับ
ครับว่าอย่างสมมุติเราจะจำว่ามันมีพิษไม่มีพิษเราต้องจำลักษณะของมันแต่ละชนิด
อืม ครับ
อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเป็นสีเขียวลายก็จะเป็นตารางอะครับทั้งตัวเนี่ยเขียวสลับดำลายเป็นตารางเนี่ยเราฟันธงไว้เลยเป็นงูชนิดนี้
อืม
นะครับแต่ถ้าพอมาถึงตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นงูที่มีสีเขียวทั้งตัว
อ๋อโอ้โห ครับ
หัวเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ
อืม
หัวกับลำตัวขนาดไม่เท่ากัน
อืม
นะครับความยาวก็อยู่ในประมาณสัก80เซน
ครับ
ไม่เกิน80เซนหางเป็นสีน้ำตาลครับสังเกตหางได้ไหมครับซูมเห็นสีหาง
อันนี้ที่เขาบอกเป็นงูเขียวหางไหม้หรือเปล่าครับอ๋อ
ใช่ครับมีพิษเป็นงูอันตราย
ครับ
ชอบอยู่บนต้นไม้ครับ
เหมือนกัน
ชอบอยู่บนนั้นแต่คราวนี้ไอ้นี่ลักษณะของการเข้าบ้าน นี่จะอยู่บนต้นไม้ซึ่งอยู่บ้านใครมีสวน ค่อนข้างจะเจอตัวนี้ต้องระวังครับ
ต้นไม้มีสวนจะเจอไอ้เขียวหางไหม้
ไอ้นี่ครับจะเกาะอยู่บนต้นไม้เลย
ถ้าต้นไม้
ที่เป็นต้นไม้สูงแล้วอยู่ในอาคารในบ้านตัวนี้จะเข้ามากกว่าตัวนี้
โอ้
อัตราส่วนในการเข้าตัวนี้จะพบตัวนี้ในบ้านมากกว่าตัวนี้
ทำไมเป็นอย่างนั้นครับเขาชอบอยู่
เพราะตรงจริงในบ้านเนี่ยมันเป็นสัดส่วนของการหาอาหารของตัวนี้มากกว่าคือในเรื่องของมีนกอยู่ชายคาบ้าน
อืม อ๋อ
นะครับในเรื่องของหนูที่อยู่ในบ้าน
ครับ
นะครับตัวนี้จะเข้าบ้านมากกว่าเข้าไปตามรูที่เป็นโพรงเป็นท่ออะไรเขามุดไปเข้าบ้านไปอยู่ตามบนฝ้า
ครับ อืม
นะครับไปเจอรอที่จะกินหนู
ครับเพราะฉะนั้นแยกแยะก็คืองูเขียวหางไหม้เนี่ยให้สังเกตที่หาง
ครับ หางสีน้ำตาลแล้วหัวครับ
ถ้าสมมติเห็นจะเป็นสีน้ำตาล
หัวเป็นรูปสามเหลี่ยม
แล้วหัวจะเป็นสามเหลี่ยม
หัวกับลำตัวไม่เท่ากัน
ครับ
ครับสังเกตที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมหัวลำตัวใกล้เคียงกันครับ
แต่ตัวนี้จะเป็น อ่า แต่ตัวนี้จะเป็นลายลาย
เป็นลายๆครับสีลายไม่ต่างเนี่ยบางคนบอกก็คือจะบอกสีเขียวแต่จริงๆเรามองซูมเข้าไปลึกๆจริงๆมันมีจุดที่แตกต่างกัน
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องรู้เอาไว้
ต้องจำครับเราต้องจำ
อันนี้อย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าไปยุ่งกับมันครับอันตราย
ครับ อันนู้นชูหัวรอแล้วครับ
อันนี้ครับนี่ครับที่ช่วงนี้ที่ว่าค่อนข้างที่จะพบเห็น ที่เป็นลูกเขาครับค่อนข้างที่จะออกมาเยอะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขางูเห่าครับเห่าไทยเห่าหม้อหรือเห่าไทย
ครับ อันนี้คืองู เห่าไทย ครับ
ครับ จะพบเห็นที่ว่าค่อนข้างที่มันเป็นเฉพาะพื้นที่เลยนะ คือไม่ใช่ว่าพบเห็นได้ทุกที่อย่างสมมติพวกผมรับแจ้งเนี่ยว่ารู้อย่างสมมติรามอินทรา14เนี่ยจะรู้เลยโอกาสค่อนข้างจะเจองูเห่าค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่อยู่เก่าของเขา
อืม ครับ อ๋อ คือที่ที่เขาชอบอยู่คือยังไงครับลักษณะ
มันจริงๆทั่วไปครับ
อ๋ออยู่ได้ทั่วไป
อยู่ได้ทั่วไปครับจริงๆมันจะไม่เหมือนกับงูที่เป็นงูแสงอาทิตย์หรืองูก้นขบพวกนั้นชอบที่ชื้นแต่นี่คืออยู่ทั่วไปแต่ความชื้นก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ อยู่ทั่วไป อ๋อ
ครับผม
เห็นมีลักษณะแบบนี้ไปโผล่อยู่ในคอห่านเหมือนกัน
มีครับมีครับ
มีครับ
มีครับมีครับงูจริงๆงูทุกชนิดสามารถไปที่ชักโครกได้
แล้วเขาดำน้ำได้เหรอครับงูเนี่ย
คอห่านได้ จริงๆต้องอธิบายนิดนึงคือในเรื่องของคอห่านเนี่ย คือมันเป็นประเด็นคือการเข้าของห้องน้ำเนี่ยมันเข้าได้หลายทางมากไม่จำเป็นต้องโผล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ อ๋อ
หรือไม่จำเป็นต้องโผล่จากโถชักโครกหรือโถส้วม
ครับ
มันสามารถมาจากรูระบายน้ำทิ้งซึ่งหลายคนชอบเปิด
อ่า
ผมว่าผมเข้าไปตันไปอุดตันเปิดดีกว่านั่นแหละครับเราไม่ได้เข้าอาบน้ำตลอดน้ำไม่ได้ลงตลอดเขาสวนขึ้นเลยครับ
อุดตันอุดตัน
หรือจะเป็นด้านบนบริเวณบ้านที่มีบานเกล็ด
ม ครับ
จะเห็นบานเกล็ดที่ระบายอากาศใช่ไหมครับ สามารถเข้าได้เหมือนกันครับ
อืม
หรือจะเป็นหลืบของหลังคาหรือฝ้าที่มีตำแหน่งของการแตก
อันนี้ชู
มานี่ชูคอครับนี่เป็นลักษณะของเขาเลยว่าคืองูเห่า
คอแล้ว คือยังไงครับพอชูคอปุ๊บ
คือถ้าเจอปุ๊บมีการแผ่แม่เบี้ยชูคอมีเสียงขู่นี่คือจำลักษณะเลยนี่คืองูเห่าสีอย่าไปจำครับ
งูเห่า เอ๊ะแล้วมันแตกต่างยังไงกับจงอาง
จงอางชัดเจนหนึ่งจงอางยาวกว่า
อ๋อ
นะครับจงอางยาวกว่าแล้วพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่มีจงอางครับเพราะมันไม่ใช่งูพื้นไม่ใช่งูถิ่นจงอางอยู่ในที่สงบด้วย
อ๋อไม่มีเหรอครับ เดี๋ยวนะ จงอางถ้าเรานึกถึงที่ภาคใต้
ครับ
ไอ้ที่เขาจับกันเนี่ย
ใหญ่ๆ
นั่นคือจงอาง
อยู่ในป่าจงอางป่าครับตัวใหญ่ๆเลย
ไอ้ที่โอ้โหหัวใหญ่ๆนะ
ครับระดับ 4 เมตร5 เมตรครับแต่งูเห่ามันเต็มที่ก็2 เมตรกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเจอในกรุงเทพเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ส่วนในฐานจะเป็นอย่างนี้
เป็นงูเห่า
แล้วคนจะไปสับสนกับงูสิงอีกอย่างจะมีคนที่สับสนจะมีอยู่3อย่างจงอางสิงเห่า
ครับ อืม
ดูไม่ออก
มันเหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันครับแต่ลักษณะมันคล้ายกันแต่คนไม่ได้จำลึกลงไปอย่างเช่นผมจำเนี่ยจำให้จำอย่างใดอย่างเช่นงูเห่าเนี่ยแผ่แม่เบี้ยมีเสียงขู่จงอางไม่มีเสียงขู่
อืม ครับ อืม อ๋อ
ครับจงอางขนาดใหญ่กว่าแม่เบี้ยแคบกว่า
แล้วลักษณะภายนอกอย่างเช่นตอนที่เขาแผ่แม่เบี้ยมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะมีอะไรที่แตกต่างกับจงอางหรือว่าเราจะสังเกต
โลโก้ครับ
โลโก้
โลโก้ด้วยครับงูเห่าจะมีโลโก้
นะฮะโลโก้
แม่เบี้ยกว้างกว่า
โลโก้ตรงไหนครับ
ครับด้านถ้าแผ่แม่เบี้ยถ้าแผ่แม่เบี้ยนะถ้าซูมเห็นด้านหลังจะเห็นครับ
ให้ อ่า อ๋อที่ด้านหลังนะครับ
ครับ จะอยู่ด้านหลังแม่เบี้ยครับขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหมเอ่ย
มันจะเป็นรูปยังไงครับ
เป็นรูปบางทีเป็นหลากหลายมากครับบางทีเป็นรูปกลมๆคล้ายๆโดนัท
อืม
คล้ายๆโดนัทเนี่ยจะเห็นจริงๆซูมเนี่ยถ้าไม่แผ่ก็จะเห็นครับ
อืม
ก็จะเห็นชัดเจนคล้ายโดนัทหรือมีความหลากหลายฮะเป็นรูปอื่น
อืม
มากมายแต่ถ้ามีก็คือสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือเป็นงูเห่า
ครับ
ครับเรื่องสีไม่ต้องไปจำครับสีมีหลากหลายสีมันดำน้ำตาลเขียวอมเทา
อ่ะ อืม ครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ปุ๊บแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า
กด 199
ครับจริงๆแล้วครับจริงๆแล้วผมแนะนำจริงๆงูทุกชนิดอย่าไปยุ่ง
อ่า
ดีที่สุดครับเพราะงูเราไม่สามารถจำได้และแยกแยะได้ว่าชนิดไหนมีพิษไม่มีพิษ
ครับ ครับ
อันตรายไม่อันตรายแจ้งมาดีกว่าเจ้าหน้าที่เรามีความเชี่ยวชาญ
ครับบรรดางูที่นำมาให้ชมทั้งหมด
ครับ
ถ้าไล่ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีมีโอกาสเจอทั้งหมดเลยไหมครับ
ทั้งหมดครับแต่งูเหลือมจะมากที่สุด
ไม่มีแยกเป็นฤดูฝนเป็นไอ้ตัวนี้เยอะที่สุดหรือยังไงครับ
ตีเป็น 70% ไม่ครับเจอหมด
เจอหมดเลยครับ
เจอหมดครับเจอหมดครับทั้งปีเจอตลอดปีแต่เพียงแต่ปริมาณมากน้อยกว่ากันแค่นั้น
ทั้งปี <laughs> ตลอดปีครับ
สถิติทั้งปีมีไหมครับ
ครับ สถิติทั้งปีโอ้โห เยอะน่าจะหลักแตะหลายพัน โดยเฉพาะงูเหลือมเยอะครับ
โอ้โห
หลายพันตัวเยอะ
ถือว่าเยอะมากก็คือเจอได้ทั้งปี
เจอได้ทั้งปี
ไม่เว้นฤดูไหน
ไม่
มาหมดอ่ะเข้าไปที่ประเด็น
ใช่ครับ ครับผม
มันมีงู เหลือมนะที่โผล่ขึ้นมาจากชักโครก
ครับ ชักโครก
แล้วปรากฏว่าไปฉกที่อวัยวะเพศชายคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บ
ใช่ครับครับ ครับ
ถ้าให้วิเคราะห์พฤติกรรมของงูมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไปฉก ทำไมเขาถึงมองว่า มันต้องฉกแล้วมันอันตรายหรือว่ามันเขาเห็นเป็นอะไรเขา
ครับเดี๋ยวบอก
ครับ
แจ้งเรียนกับเรียนให้ทราบนิดนึงในเรื่องของงูเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้ามาลักษณะนี้เนี่ยที่เข้าแล้วเขาโดนกัดประเด็นที่โดนกัดเนี่ย
อืม ครับ
คือมองเนี่ยผมมองหนึ่งตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้ระวังคือจริงๆแล้วเนี่ยมองบ้านเราแม้กระทั่งในห้องน้ำเราต้องระวังครับ
อืม
เรามีความระวังเปิดไฟปุ๊บเราดูไฟต้องสว่างห้องน้ำครับชัดเจนลองมอบบริเวณก่อนว่ามีอะไรสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในห้องน้ำเราบ้าง
ครับ อืม
นะครับแต่กรณีเนี้ยเขาไม่ได้มอง
ครับ
เขาราดน้ำแล้วเขาเข้าไปปลดทุกข์เลย
ครับ
แล้วงูเนี่ยชักโครกมันจะเป็น เขาเป็น นั่งยองอะครับ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นลักษณะเหมือนตัวเจ
ครับ
ฉะนั้นรูที่เข้ากับรูที่ขึ้นด้านบนไม่ตรงกันแน่นอนงูจะเข้าแบบลงทรงลงแบบนี้แล้วขืนขึ้น
คือมันก็จะต้องเลื้อยขึ้นมา
เลื้อยครับขืนขึ้น
คือมันไปไม่ได้แล้ว
ถูกต้องครับต้องขยับกล้ามเนื้อที่ขยับขึ้นครับคือมันถ้าเป็นตรงเนี่ยจะขึ้นสะดวกมากแต่นี่ลงก่อน
มันจะต้องหาที่ขึ้น ครับ อ่า
แล้วชักโครกมันหักขึ้น
ครับ
พอขึ้นปุ๊บการบีบตัวตรงนี้ตัวเจลักษณะที่เป็นอย่างนี้มันขืนตัวเขาต้องค่อยๆขยับกล้ามเนื้อ
อืม อื
แล้วสันนิษฐานว่างูโผล่ไปยาวพอสมควร
ม นั่นหมายความว่ามันก็ไม่ได้โผล่ขึ้นไปทั้ง
ทีเดียวถูกต้องครับค่อยๆขยับกล้ามเนื้อขึ้นไปคือมีจุดสนใจว่าข้างบนคืออะไร
ทีเดียว อ่า
ด้วยพฤติกรรมอาจจะตามลักษณะมีตามเหยื่อซึ่งเป็นอาจจะเป็นหนู
อ่า
ตามอาหารซึ่งบ่อต้องย้อนนิดนึงในเรื่องของชักโครกนะครับหรือบ่อเกิดเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีท่อ
อืม
ซึ่งต่อภายนอกเขาเรียกท่อเดินน้ำนะครับเวลาเราตักน้ำราดห้องน้ำในส่วนที่เป็นเนื้อจะอยู่ ในบ่อเกิดหรือชักโครก
ครับ
ในส่วนของน้ำเนี่ยจะเดินออกไม่ฉะนั้นเราหน้าน้ำน้ำจะเต็มส้วม
อ่า
พอนึกออกไหมครับ
ครับ
ส้วมจะเต็มเร็วมาก
ครับ
คือน้ำในส่วนของน้ำจะเดินส่วนที่ต่อจากภายนอกเนี่ยงูเขาจะสวนเข้ามาได้
อืม ครับ
พอเข้ามาปุ๊บเขามาเจอนะครับในส่วนท่อซึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถขึ้นข้างบนได้เขาเป็นจุดสนใจครับเขาขึ้นเลยครับ
อ่า
พอเข้าไปขึ้นยากปุ๊บขึ้นไปปุ๊บค่อยๆขยับกล้ามเนื้อขึ้นไปขัด
ครับ
แล้วก็ยาวพอสมควร
อืม
นะครับพอขึ้นไปปุ๊บพี่เขาเข้าไปทำธุระปลดทุกข์คนปลดทุกข์เนี่ยผมรู้แล้วบางคนมาค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้ว
อืม
ค่อนข้างที่จะถ้าไม่ตรงนี้เดี๋ยวนี้นี่คือมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
อืม
ปุ๊บเหวี่ยงตัวเข้าไปนั่งพอเหวี่ยงตัวเข้าไปนั่งงูด้วยปฏิกิริยาของความตกใจ
ครับ อ๋อ
อย่างที่นำเรียนตะกี้ก็คือว่าถ้าตกใจปุ๊บมันจะสวนทันที
คือมันตกใจเลย อ๋อ
มันจะฉกทันทีครับ
หมายความว่าถ้าเกิดมีอะไรหล่นลงไป
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรวัตถุใกล้ๆมันจะฉกทันทีครับปฏิกิริยาครับแล้วพยายามที่จะถอยแต่ด้วยที่เขาถอยไม่ได้
หรือยังไม่มันเห็นแบบวับวับวับ มันฉกเลย อืม
มันลักษณะของการขัดเป็นรูปตัวเจ
ครับ
มันต้องขับเคลื่อนใช่
มันไม่ได้บอกว่าหายใจไม่ออกก็จะขึ้นมา
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลยเอ้ยมันอยู่ในน้ำได้เหรอครับ
จริงๆได้ครับงูสามารถดำน้ำได้
อ่ะ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
วันนี้มีมาให้ดูด้วย
มีครับตัวใหญ่
มันจับได้ด้วย
ได้ครับจับได้เดี๋ยวให้ดู
อ่ะเชิญครับเวลาจะหมดแล้วเหลือประมาณ5นาทีกว่าๆครับ
ครับผมได้ครับผม เดี๋ยวเราไปยืนดูร่วมรายการได้ไหม
อ๋อได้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 
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตะขอมาเดี๋ยวจะได้ให้ดูฟัน
มีตะขอเดี๋ยวทีมงานหยิบตะขอให้นิดนึงนะครับ
อยู่ด้านหลังครับ จะได้ดูลักษณะของฟันด้วยเวลาเขากัด
คือจริงๆแล้วเนี่ยตะขอไอ้แบบนี้หรือว่า ตะขอแบบนี้หรือว่าลักษณะไม้จับงูมันสามารถทำใช้ในบ้านได้ไหม
ครับ จริงๆได้ครับจริงๆได้คือการจับจริงๆถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่มั่นใจเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะพฤติกรรมงูแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ ไม่เหมือนกัน
อันตรายครับมันจะเกิดกับ
อย่างที่บอกไปครับ
เห็นไหมครับ
โอ้โหมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไอ้นี่ลักษณะแบบ
เข่งดึงปากล่าง
ประมาณอย่างนี้เลย
ครับผมว่าไซส์ประมาณขนาดนี้
อ่ะเชิญครับอธิบายครับมันยังไงครับ
ครับนี่นะลักษณะของงูเหลือมอย่างที่บอกครับคือลักษณะเขาจะมีลายเส้นดำตั้งแต่ปลายปากถึงหลังกะโหลก
ครับ
จำไว้เลยครับนี่งูเหลือมนี่ขึ้นแล้วครับนี่คือปฏิกิริยากรณีที่เราไปพยายามที่จะจับเขาอะไรนี่คือพฤติกรรมผมถึงบอกว่าบอกประชาชนอย่าไปจับเอง
ขออนุญาตครับ อ๋อ
ถ้าเราไม่มีความรู้อันตรายครับ
ครับ คือถ้าเจอเนี่ยอย่าไปจับ
ครับผม
<coughs> ถ้าจับปุ๊บเขาจะรัดเลย
เขาจะรัดเลยครับถ้าคือจับที่ไม่มีเครื่องมือรัดก่อนครับรัดเพื่อที่จะลักษณะของการที่เขาจะเอาตัว
อันดับแรกคือเขา จะรัดเลย
รอดนะครับ
ครับ
ให้เราปล่อยที่บริเวณหัวดึงได้ไหม
ไม่
เอามาปะ
เดี๋ยวนะครับไอ้อยู่ในนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้เอาไว้ตรงนู้นก่อน
มางง เดี๋ยวมันช่วยเก่ง
ไม่ยอม
ไม่ยอมดึง
ไม่เป็นไรเอาคร่าวๆ
ได้ครับได้นะ
ได้
ที่ฟันเขา
นี่ครับเห็นไหมครับซูมเลยครับ
โอ้
เห็นไหมครับ ข้างบนมี4แถวข้างล่าง2แถวครับแล้วฟันดีไซน์เขาจะเป็นคือเข้าใน จะเข้าด้านใน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมันกัดเอากรณีที่กัดอวัยวะเพศเลยกัดเข้าไปปุ๊บ สิ่งแรกที่ไม่ควรทำเลยคือ
จริงๆแล้วเนี่ยการกระชากถ้าลุกปุ๊บกระชากปุ๊บบาดแผลจะค่อนข้างที่จะฉีกขาด แต่
อืม
ด้วยพฤติกรรมคนทั่วไปผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีสติหรอกครับ
ครับ
มันต้องลุกอะไรคือกัดเราหรืออะไรเงี้ยพอปุ๊บกระชากปุ๊บ
เอ๊ะ แต่พี่คนนั้นเขาสติดีนะครับจับ
เขาคว้าเขาคว้าผมเชื่ออยู่อย่างคือลักษณะของอาจจะกัดแล้วติด
ครับคว้า หัว
ฟันเขาไปติดจังหวะติดครับ
ฟันเขาก็ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะครับฟันจริงๆก็เยอะนะฮะมัน4แถวข้างล่าง2แถวแต่ฟันเล็กมาก
อ๋อ ถ้าสมมุติกระชาก
กระชากนี่คือฉีกเลยครับ
ฉีกเลย
แผลจะฉีกขาดเหมือนลักษณะของการบั้งปลา
ถ้าสมมติเขางับไปเต็มๆแล้ว
งับปุ๊บกระชากปุ๊บฉะนั้น
ดึงหลุดไหมขาดไหมครับ
เอาโหผมว่าหลุดทั้งพวง
อ๋อ
ขาดรับรองครับจริงๆครับหายไปทั้งพวง
เพราะฉะนั้นอย่า
อย่างครับดีที่สุดก็คือจริงๆแล้วเขายังมีสติในการที่เขาคว้าเนี่ยผมว่าสติดีมากแต่ถ้าเขาลุกขึ้นมาเนี่ยเป็นการกระชากเนี่ยบาดแผลจะค่อนข้างเยอะเส้นเลือดใหญ่อาจจะขาด
เออ ครับ ครับ โอ้
นี่ก็ขาดครับแผลรู้สึกประมาณ3เซน นะครับเส้นเลือดใหญ่ขาดเลือดถึงเสียเลือดเยอะครับเลือดออกเยอะ
ครับ
ครับผม
ฟันไม่ดูแล้วไม่น่าจะเยอะนะครับ
ไม่น่าจะเยอะแต่ฟันคมมากเห็นเล็กๆอย่างนี้ครับแล้วดีไซน์เขาจะเข้าในมันดีไซน์สำหรับในการที่จะล็อกเหยื่อเวลาถ้าเป็นแมวหรือสิ่งที่เป็นสัตว์ที่เป็นอาหาร
อืม คือเขาไม่ได้เคี้ยวใช่ไหมครับ
ไม่ได้เคี้ยวก็กลืนครับพวกนี้ลักษณะของการรัดให้ขาดอากาศหายใจแล้วกลืน
คือครั้งแรกเนี่ยกัดก่อน
กัดครับกัดแล้วล็อก
กัดแล้วก็
กัดมันจะมี2อย่างครับการโจมตีลักษณะของการที่เขาต้องการที่จะกินเหยื่อ
อืม
มันจะกัดแล้วล็อกแล้วจะพันครับ
ครับ
พันแล้วล็อกให้เหยื่อหายใจไม่ได้ขาดอากาศหายใจแล้วค่อยๆ
อืม ครับ
กลืนคลายและกลืนแต่การโจมตีลักษณะของการที่เป็นการป้องกันตัวมันจะอย่างเป็นการฉก
ครับ
บางทีลักษณะของฟันอาจจะไปติดครับ
อืม
ติดที่สิ่งที่เรากัด
ครับ
นั่นแหละฉะนั้นการกระชากก็เป็นสิ่งที่อันตราย
คืออย่าเลย
อย่าเลยดีกว่า
แม่จริงๆเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้อ่ะแจ้งเลย แล้วเขาสามารถที่จะโอ้โหแม่เขาสามารถที่จะไปได้ในทุกที่ไหมครับ
ทุกที่ครับผมบอกเลยว่าแนะนำเลยในงูเนี่ยทุกพื้นที่บ้านที่สามารถเชื่อมต่อกับบริเวณภายนอกของบ้าน งูสามารถเข้ามาในบ้านหมดและจริงๆจริงๆครับไม่จำเป็นต้องท่อน้ำ
ไม่จำเป็นต้องท่อน้ำ ไหนลองเอายืดสักหน่อยไหมครับมันยาวขนาดไหนถ้าเกิดคนเจอลักษณะแบบนี้
ได้อยู่นี่อยู่ประมาณสัก2 เมตรครึ่ง
โอ้โห
2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่ง
ครับผม
นะครับ อ่ะ
ตัวนี้จะนิ่งอยู่
2 เมตรครึ่ง
ให้เตือนเลยครับพี่เตือนพี่น้องประชาชนเลยครับถ้าสมมติเจอ
แล้วก็ ฝากในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการนำพวกน้ำมันก๊าซนะครับว่าจะเป็นกำมะถัน
อืม
นะครับพวกปลูกสมุนไพรต่างๆจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความเชื่อนะครับที่จะป้องกันงู
ครับ
ที่จะเข้าบ้านแต่จริงๆแล้วเราควรที่จะดูในเรื่องของปัจจัยมากกว่า
ครับ
เราควรที่จะลดว่างูเนี่ยมันเข้ามาเพราะเรื่องอะไร
อืม
หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของอาหาร
ครับ
ครับถ้าเลี้ยงเนี่ยอย่างถ้าเป็นกรณีงูเหลือมถ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงประเภท นก
อืม
กระต่ายเข้าตลอดครับยังไงก็เข้า
ครับ
ฉะนั้นมีวิธีการที่เราจะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงที่รักอันเป็นที่รักก็คือเก็บแล้วก็พยายามอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเราต้องดูแล
อืม ครับ อืม
นิดนึงเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวสมาชิกภายในบ้านแล้วก็เจ้าสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจองูอะไรก็ตามแต่โทรไปหาพวกพี่ได้
ครับ 199ดับเพลิงกรุงเทพมหานครตลอด 24 ชั่วโมงครับ
199 โทรไปแจ้งได้งูเข้าบ้าน
แจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ช่วยฉันด้วย
ได้ครับผม
นะครับ
ครับ
ฝากไว้แล้วก็น้ำมันก๊าซอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะ
ไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อครับ
อย่าไปเชื่อ
ครับอย่าไปเชื่อครับ
นะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาให้ดูขอบพระคุณมากวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่นะครับงูเหลือมที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าใครเจอลักษณะแบบนี้นะครับก็อย่าไปยุ่งนะครับโทรไปที่199นะครับดับเพลิงกรุงเทพมหานครเพราะว่าพวกพี่ๆเขาทำงานตลอดทุกวันนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในทุกๆที่นะครับแนะนำไม่แน่ใจอย่าไปยุ่งแล้วก็ถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ตั้งสติดีที่สุดนะครับแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับคงไม่มีกรณีที่ไปอยู่ในส้วมอะไรอีกแล้วก็ไม่น่าจะให้เกิดมากมายนะครับแล้วก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดขึ้นมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกลับมาพบกันใหม่ในชัดทุกประเด็นนะครับวันนี้ผมและพี่ๆดับเพลิงทั้งสองท่านนะครับพร้อมทีมงานลาไปแล้วนะครับพร้อมด้วยงูนี้สวัสดีครับ